สายประหยัดเน้นใช้งานต้องคันนี้เลยครับ คุณผู้ชม Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สิบเก้า นะครับนี่นะสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมไล่ให้ดูละเอียดเหมือนเดิมนะครับล้อแม็กเนี่ยผมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคันนี้นะครับของเดิมเนี่ยมันเป็นล้อกระทะใส่แม็กตัว E ใส่แม็กตัวมิดให้เรียบร้อยแล้ว สี่ ล้อเลยยางมิชลินแจ่มๆนะครับใครสนใจอยู่อยากได้รถที่ผ่อนประหยัดประหยัดเรียกว่าคุ้มค่าทุกการใช้งานเนี่ยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย เองรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ได้เห็นนะครับใครสนใจตามกันไปดูต่อให้จบนะครับรายละเอียดเต็มๆเหมือนเดิม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ บิววีออสมือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดู Vios อีกหนึ่งคันที่เรียกว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ กับสิ่งที่คุณผู้ชมควักเงินจ่ายไปเนี่ย Vios คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนทุกการใช้งานนะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะ อาจสเปคออปชั่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ยัดมาให้เต็มเต็มที่และที่เรียกว่าอำนวยความสะดวกในการขับขี่ แบบตัวท็อปนะฮะแต่เป็นหนึ่งรุ่นที่เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ต้องพูดแบบนี้เหมาะสำหรับคนที่เน้นการใช้งานจริงๆนะครับ เน้นขับจริงๆนะฮะก็อุปกรณ์ทันสมัยทั้งหลายเนี่ยจะไม่ได้มีติดมากับตัวรถรุ่นนี้นะครับ คันนี้เรากำลังอยู่กับ Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันสิบเก้า ครับ ใครที่ชอบ รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ผ่อนถูกๆ คันนี้ตอบโจทย์ เน้นในการใช้งานขับขี่ในเรื่องของสมรรถนะความอึดถึกทนของ Vios เป็นทุนเดิมนะครับเน้นการใช้งานจริงๆนะต้องพูดแบบนี้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์พื้นฐานเนี่ยจะมีในเรื่องของแอร์ที่เย็นฉ่ำตามสไตล์ของ Toyota Vios อยู่แล้วนะครับ เครื่องเสียงวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม นะฮะก็อยู่ในระดับที่แบบว่า ใช้งานได้นะครับ เป็นอุปกรณ์ติดรถมานะเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เน้นขับใช้งานมีเพลงฟังเพราะๆมีแอร์เย็นๆนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานมีครบครันนะครับ แต่มันไม่ได้แบบว่าปุ่ม push start อ่ะยังไม่ได้มาเหมือนตัวท็อปนะ Air Auto ตัวนี้ยังไม่ได้มาเป็น Air ธรรมดาอยู่นะฮะเน้นการใช้งานอย่างตามตามที่ผมบอกนะครับ เรากำลังอยู่กับ Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันสิบเก้า ครับ ได้รถปีใหม่ๆฮะเป็นโฉมปี สิบเก้า โฉมสุดท้ายของ Vios นะครับ และคันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะฮะข้อดีรถหน่วยงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลย เข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะฮะหรือทุกหกเดือน รถพวกนี้โดนเรียกเข้าศูนย์มาตลอดจะไม่ขาดการเข้าศูนย์เลย เพราะฉะนั้นคันนี้สบายใจได้ผ่านการ maintenance ศูนย์ตลอด และคลิปนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้คุณผู้ชมดูรายละเอียดเหมือนเดิมทุกคลิปที่ผ่านมา รายละเอียดโครงสร้างต่างๆ ผมเจาะให้ดูทั้งคันนะครับ หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โล น้อยไหม ปี สิบเก้า นะ ใช้งานตีว่ารถ ห้า ปี ใช้งานมา แปดหมื่นสี่พัน โล เฉลี่ยการใช้งานเนี่ย ปีหนึ่งอ่ะประมาณหมื่นกว่าโลเองนะครับหมื่นประมาณหมื่นหมื่นสามหมื่นสี่นะต่อปีนะครับ เรียกว่าเป็นการใช้งานที่น้อยเลย สภาพรถสดกริ้ง สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายด้วย ผิวพรรณรอบคันสวยงามนะครับ เพียงพอการใช้งานในชีวิตประจำวัน สามแสนสามห หมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมครับ ทะเบียนสวยด้วย แปดกไก่ต่อเต่า สี่สี่สองสาม นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท กลุ่มลูกค้านะครับ ข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะฮะ เอาดอกเบี้ยพิเศษไปเลย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องมีเครดิตก็ได้เหมือนกัน ปกติ การที่เราจะได้ดอกรับได้รับดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย เราจะต้องมีเครดิตถูกไหมคุณผู้ชม ในกรณีที่เป็นกลุ่มอาชีพที่ผมแจ้งไปไม่ต้องมีเครดิตนะครับ ได้รับดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ กลุ่มอาชีพอื่นขอมีเครดิตนิดหน่อยได้ ติดต่อกันมาคุยกันได้พูดคุยกันได้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ต่างจังหวัดออกได้ครับ มีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะฮะ ศูนย์แปดห้า ครับ เบอร์โทรหน้าคลิปเลย ศูนย์แปดห้า ห้าสามหก หกสองแปดเจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ เป็นเบอร์โทรผมส่วนตัวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กัน ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย สวยงดงาม คุ้มน่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวไปดูนะครับ อีกหนึ่งความคุ้มที่ผมต้องแจ้งคุณผู้ชมไปก่อนเลย ปกติ หนึ่งจุดห้า Entry นะฮะ จะเป็นล้อกระทะ จะเป็นล้อกระทะแล้วก็ใส่ฝาครอบล้อคันนี้นะครับ ผมเปลี่ยนจากล้อกระทะเป็นล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมครับ โคตรคุ้มนะฮะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อแม็กเอง ได้ล้อแม็กเหมือนตัวมิด เหมือนตัว อ่า เหมือนตัว E ไปใช้แบบนี้ หล่อๆ เพียบพร้อมทุกการใช้งาน ล้อกระทะไม่เอาแล้ว เชยนะครับ ใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้เลยนะครับ ยางมิชลินปี ยี่สิบสาม นะ เดี๋ยวน่าจะใช่ ยี่สิบสาม เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดู รายละเอียดหน้าตัวรถกันนะครับ ผิวพรรณรอบคันสวยงามครับ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับ โคมสวยใสสว่างนะครับ กระจงกระจังหน้าครบถ้วนปกติ ไม่มีตำแหน่งไม่มีตำหนิติเตียนอะไรนะครับ แก้มเกิ้มไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ ผิวพรรณรอบคันค่อนข้างจะสวยงาม มาดูที่ฝากระโปรงกันนิดนึง ฝากระโปรงตรงเนี้ย ถ้ามุมมองจากสายตาผมอาจจะมีรอยรอยบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวจะต้องล้างขัดสีกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นรอยพวกสิ่งสกปรกอะไรต่างๆนะที่รถจอดตั้งขายอยู่มันจะเจอกันนะครับ แต่ริ้วรอยจุดใหญ่ๆไม่มีนะครับ ถือว่าสวยงาม เดี๋ยวท้ายคลิปผมเปิดในเรื่องของอ่าฝากระโปรงด้านหน้า แล้วก็ห้องเครื่องสตาร์ทเครื่องให้ดูอีกรอบหนึ่งฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ตอนนี้ดูรอบคันแล้วก็ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ ผิวพรรณรอบคันค่อนข้างจะสวยงามนะครับ สีบรอนซ์เงินเงาเงาวับวับแบบนี้อ่ะสวยไหมนี่นะครับ ผิวพรรณรอบคันเหลี่ยมสันไม่มีบุบไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มอะไร แก้มเดิมๆครับ บางๆแบบนี้เลย ได้ยินเสียงใช่ไหมคุณผู้ชม แก้มบางๆอย่างนี้เลย นะครับ แก้มเดิมบางๆตะเข็บนี่ตะเข็บเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะอะไรนะ แนบสนิทติดกับกันชนดีนะครับ สวยงาม ยางมิชลินนะครับ แม็กเดิม ยางมิชลินปียี่สิบสอง นะครับ เป็นยางมิชลินปียี่สิบสอง ใช้งานได้ยาวๆครับ ดอกยางร่องยางเหลือเยอะนะครับ ใช้งานได้ยาวๆครับ สองปีใช้ได้นะครับ เบ้าโช้คฮะ เบ้าโช้คเดิมๆครับ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีเยิ้มรั่วซึมออกมานะครับ มี mark สีโรงงานติดตั้งให้ครบถ้วนนะครับ เบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ ล้อแม็กก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วตามที่ผมบอกไปนะครับ งดงามคันนี้ถือว่าคุ้ม กระจกมองข้างครับ ปรับพับไฟฟ้า นะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกด้านหน้าเดิมแท้โตโยต้านะครับภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับใช้งานได้ยาวๆซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับมีบริการฉุกเฉินฟรีให้หนึ่งปีนะฮะภาษีพรบต่อให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย ใครที่แบบเน้นประหยัดอยากมีรถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะครับอยากได้รถที่อึดถึกทนไม่ต้องการที่แบบว่าซื้อไปซ่อมไปอ่ะ Vios ตอบโจทย์เพราะว่าเขาไม่จุกจิกนะครับสำหรับ Toyota Vios เรามันขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนกับ Toyota Vios นะครับอ่ะกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับดูภายในกันนิดนึงแล้วก็โครงสร้างประตูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับภายในเนี่ย อ่าจะเป็นเบาะผ้านะครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า Entry นะยังยังจะไม่เหมือนตัวมิดที่จะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถามว่าในราคาที่มันแตกต่างกันอยู่อะครับคุณผู้ชมอยากได้เป็นเบาะหนังใช่ไหมครับเพิ่มเงินประมาณ หกพันห้าร้อย ไปติดเบาะหนังเอานะ เสียเงินประมาณ หกพันห้าร้อย แต่ราคาเนี่ยก็ยังถูกกว่าตัวมิดอยู่ดีนะเพราะตัวมิดเนี่ยราคาจะเริ่มที่ถ้าเลขไมล์เท่ากันนะราคาตัวมิดน่าจะประมาณสามหกเก้า สามเจ็ดเก้านะครับมันก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ สามหมื่นสี่หมื่น บาท สามหมื่นสี่หมื่น บาทตรงนี้คุณผู้ชมปาดมาทำเบาะ หกพัน ยังไงก็คุ้มกว่าอยู่ดีถูกไหมฮะหน้าจอครับหน้าจอเนี่ยถามว่าเป็นจอธรรมดาอ่ะอันนี้เป็นวิทยุธรรมดา ส่วนตัวมิดเนี่ยเขามีจอทัชสกรีนมาให้ นะตัวรองท็อปอ่ะเขามีตัวจอจอทัชสกรีนมาให้มีกล้องหลังมาให้ทุกวันนี้ครับจอ Android ฮะประมาณ แปดพัน นะฮะเอาแบบของดีนะประมาณ แปดพันหกร้อย หรือ เก้าพัน นะครับคุณผู้ชมเสียเงินเพิ่มตรงนี้ไปคุณผู้ชมได้จอ Android ที่มีความเร็วสูงนะปัจจุบันนะครับพร้อมกับกล้องหน้ากล้องหลังทั้งชุดได้เลยจอสิบนิ้วด้วยนะครับตรงนี้เงินก็ยังเหลือกว่าตัวมิดอยู่ดีที่จะไปซื้อตัวมิดอันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบอีกหนึ่งข้อที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้มองเห็นว่าออปชั่นบางอย่างเราเพิ่มเติมได้แต่เรายังเหลือเงินในกระเป๋าที่จะไปซื้อข้ามไปซื้อตัวรองท็อปนะครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะแต่บางคนบอกว่าขี้เกียจเปลี่ยนอ่ะพูดกันตามตรงเลยขี้เกียจเปลี่ยนนะอยากได้ตัวมิดเลยก็ได้ครับก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็มาครบเลยแบบนี้นะครับหัวน็อตครับเดิมๆเสาบีนะครับไม่เคยขยับไล่ลงมาด้านล่างแผ่นเพจครับเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปีสองพันสิบเก้านะครับไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนี่ หัวน็อตเสาบีเดิมๆนะครับดูให้เหมือนกับว่ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับผมรีวิวให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วตะเข็บเม็ดอาร์คแกะออกมาดูครับนี่ฮะ เม็ดอาร์คคมๆแบบนี้นะครับดูผ่านกล้องยังเห็นคมชัดแบบนี้เลยนะอ่ะสวยๆคุณผู้ชมลากยาวมาเลยจะมีฟงมีฝุ่นบ้างเนี่ยผมเอามือลูบไปเป็นฝุ่นนะครับใครอ่าใครสนใจก็จับจองมาแล้วก็ผมก็ต้องเอารถไปปรับสภาพกันอีกรอบหนึ่งเนาะล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้กันให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับรถทุกคันที่ ผมขายนะฮะต้องพูดแบบนี้นะครับสวยๆงามๆครับคุณผู้ชมด้านหลังดูยังไงเดิมไม่เดิมพามาดูประตูฝั่งนี้เคลียร์ไปแล้วทีนี้มาดูประตูด้านหลังกระจกก่อนเลยกระจกหลังเดิมแท้โตโยต้านะครับกระจกหลังเดิมแท้โตโยต้า อ่ะเปิดออกมาปุ๊บเบาะหลังครับเบาะผ้าเหมือนกันแน่นๆ นะฮะไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดอะไรนะครับหลังคาไม่มีรอยเจิมรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกดูยังไงเดิมไม่เดิมนั่งย่อลงมานิดนึงแกะตรงนี้ดูกรึบโหแน่นอยู่นะคุณผู้ชม แน่นอยู่นะครับนี่ อ่าอ่าสวยๆ body เดิมๆนะครับนี่เม็ดอาร์คเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ อ่า นะงดงามคุณผู้ชมด้านบนเดี๋ยวผมแกะให้ดู ปึ๊บด้านบนนะครับ ฝั่งนี้ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆเห็นไหม นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะ อ่าสวยงามคุณผู้ชมครับ ฝั่งนี้เคลียร์นะเดี๋ยวมาดูท้าย ท้ายรถคุณผู้ชม อึ๊บ เก็บก่อนเดี๋ยวลืมนะครับด้านหลังครับไฟท้ายฮะเป็น แอล อี ดี นะครับ ขยับมาครับแก้มเอยอะไรเอยกันชนเอยนะครับไม่มีตำหนิติเตียอะไรนี่ไฟท้ายเดิมๆนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้แล้วสองจุด นะครับ ถือว่าสวยงามเลยคุณผู้ชมใน rate ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับได้รถ Vios แบบนี้ไปใช้นะครับรถที่มีเลขไมล์เพียง แปดหมื่นสี่พัน โลกับราคาที่ขายเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ผมมองว่าคุ้มนะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวรองท็อปนี้นะฮะก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพันห้าร้อย อ่าเฉลี่ยแล้วอยู่ หกพันห้าร้อย คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณเจ็ดอ่า ห้าพันเจ็ดร้อย ก็ถือว่าโอเค rate แตกที่แตกต่างกันเราเราได้รถสเปคนี้ไปใช้นะครับสำหรับใครที่มองว่า เราใช้งานแค่นี้พอเราใช้งานแค่แบบว่าขับไปขับกลับบ้านอ่าไม่ได้ใช้ต้องการใช้แบบว่าสเปคออปชั่นอะไรสูงๆนะครับตอบโจทย์แน่นอนฝาท้ายเดิมๆฝาท้ายเดิมๆด้านหลังนะครับรอซีลเล็บจิกเข้า นี่สวยๆนะครับขยับมาด้านนี้ ฝาท้ายเดิมๆหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับคานด้านหลังฮะ คานด้านหลังนี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คไม่เคยโดนแกะโดนแงะออกมาไล่เรียงออกไปเลย สวยไหมคุณผู้ชมด้านหลังนะครับตะคงตะเข็บเดิมๆนะท้ายดูยังไงเดิมไม่เดิมเปิดออกมาครับนี่ สีน้ำมะพร้าวสีขาว นะครับแผ่นแดม สีน้ำมะพร้าวสีขาวเปิดไข่แบบนี้เม็ดอาร์คเดิมๆคมๆแผงตั้งท้ายครับขยับลงมานิดนึงแผงตั้งท้ายนี่เดิมๆแบบนี้ อ่านะคุ้มนะคุณผู้ชม สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ใครสนใจรีบติดต่อนะครับศูนย์ แปด ห้า นะเบอร์โทรผมนะครับหน้าคลิปเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผมเนี่ย add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ยินดีให้บริการเลยนะครับสวยๆงามๆแบบนี้อ่าถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานโครงสร้างด้านหลังเดิมท้ายเดิมไม่มีตำหนิติเตียนอะไรมานะครับทีนี้เรามาดูด้านขวาต่อเดี๋ยวจะพาไปสตาร์ทเครื่องในตัวรถด้วยดูเลขไมล์แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับผิวพรรณรอบคันสวยงามนะครับยางเป็นมิชลินสี่เส้นนะฮะก็เป็นปียี่สิบสองหมดเลยทั้งสี่เส้นนะครับก็ใช้งานได้ด้านหลังเป็นดัมเบรกนะฮะด้านหลังเป็นดัมเบรกยังไม่ใช่ดิสนะครับดิสจะอยู่ในกลุ่มของตัวรองท็อปหรือก็ตัวท็อปเท่านั้นนะครับกระจกหลังเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลย นะครับนี่คือความเดิมของตัวรถคันนี้นะครับตะเข็บเม็ดอาร์แกะออกมานะครับนี่เดิมๆไล่เรียงสวยๆ อ่ะนะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบๆนะครับด้านบนเดี๋ยวพาไปแกะด้านบน อ่ะขยับมานิดนึงนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คมๆกลมๆยาวๆแบบนี้ อ่ะคุณผู้ชมที่สนใจอยู่นะครับอยากหา Vios สักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะจริงๆคันนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะถ้าใครไม่ติดในเรื่องของที่มันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องออปชั่นเราเน้นที่การใช้งานจริงๆนะฮะคันนี้เหมาะกับการใช้งานเน้นที่ใช้งานขับจริงๆจังๆเลยนะครับไม่ได้แบบว่าโอ้ยอุปกรณ์ในรถต้องแบบ ไฮโซหรูหราอะไรนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าราคามันถูกด้วยรถก็เดิมๆแบบนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับหัวน็อตคมๆสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบถ้วนนะครับลมยางไนโตรเจนติดไว้ครบถ้วนแบบนี้ อ่ะสวยๆคุณผู้ชมครับ บอกได้อย่างเดียวว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจอยู่รีบโทรรีบติดต่อนะครับเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิปอยู่แล้ว ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย คุณผู้ชมเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับสำหรับ ต้องบอกแบบนี้แล้วกัน คือในปัจจุบันเนี่ยเรทผ่อนแต่ละแต่ละที่อ่าแต่ละบุคคลที่ไหวอ่ะมันแตกต่างกันคุณผู้ชมบางคนบอกว่าไหวประมาณนี้ ห้าพัน หกพัน บางคนบอก หกพัน ไปปลาย เจ็ดพัน ได้ใช่ไหมฮะมันก็จะแตกต่างในรุ่นรถที่เราได้ออกไปนะครับ เชื่องเดียวติดคุณผู้ชม traction control มีมาให้นี่ขนาดตัวเริ่มต้นนะระบบความปลอดภัยพื้นฐานมีให้หมดแล้วแอร์แบ็กคู่หน้าระบบ traction control กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามีให้ครบหมดเลยสตาร์ทเครื่องเดียวติดนะครับผมเปิดประตูด้วยจะได้ยินเสียงประตูนะครับแล้วดูเลขไมล์ครับ แปดหมื่นสี่พันสองร้อย โลคุณผู้ชมราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน นะฮะ ราคาตามใบสคบเลยนะครับผมไม่เคยบอกผ่านบอกเกินอยู่แล้วใครดูผมรีวิวอยู่ตามสไตล์ผมเลยบอกกันตรงๆมีตรงไหนบอกมีไม่มีคือบอกไม่มีผ่อนอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย คันนี้นะครับเครื่องเสียงครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ปกตินะครับด้านล่างก็ไม่มีอะไรเครื่องเสียงธรรมดาวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่ ซี ดี ได้แค่นั้นจบนะครับอยากได้จอเพิ่มเสียเงินประมาณ แปดถึงเก้าพัน เป็นจอ Android ไปเลยสิบนิ้วอย่างดีนะครับดีกว่าตัวจอติดศูนย์ออกมาอีกปัจจุบันนี้จอแรงแล้วนะจอพวกจอปีสิบเก้านี่มันล้าสมัยแล้วจอ Toyota ผมพูดตรงๆเลยส่วนมากก็เอาออกมาแล้วก็ไปติดจอ Android กันใหม่หมดแล้วนะครับ คันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เอาไปติดจอทำเบาะใหม่เสียงบประมาณไม่เกิน สองหมื่น ก็ safe กว่าซื้อตัวรองท็อปอยู่ดีถูกไหมคุณผู้ชมแอร์ครับในส่วนของแอร์แอร์เนี่ยมันแตกต่างจากตัวรองท็อปหรือตัวท็อปเนี่ยที่มันเป็นแอร์ออโต้กับแอร์ธรรมดาแต่ผมถามในการใช้งานเนี่ยคุณผู้ชมขึ้นรถมาคุณผู้ชมได้กดไหมแอร์ออโต้ไม่ได้ใช้เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ต้องมานั่งกดปุ่มมามาหมุนอุณหภูมิมันอยู่ดีอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแอร์ธรรมดาก็เหมือนกันคุณผู้ชมบิดแก๊กแก๊ก แอร์ติด อุณหภูมิก็อยู่นี้อยู่แล้วจบ เราขับรถแค่นี้เองในชีวิตประจำวันแอร์ออโต้คือสุดท้ายก็หมุนอยู่ดีแอร์ออโต้ของ Vios ต้องมานั่งกดปุ่มแล้วก็หมุนแก๊กแก๊กอีกทีด้วยเพิ่มความวุ่นวายไปอีกสำหรับแอร์ออโต้ของ Toyota Vios อันเนี้ยแก๊กแก๊กสองทีสามทีสี่ทีแล้วแต่เบอร์เบอร์แอร์ก็จบเลยเนี่ย แค่นั้นเองนะครับ นี่คือการใช้งานรถในชีวิตประจำวันของเรา คุณผู้ชมชอบแบบไหน ความเหมาะควรที่เราได้ใช้ผ่อนอยู่เริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย เนี่ย คุณผู้ชมโอเคไหม ถ้าโอเค ติดต่อมาครับ เบอร์โทรหน้าคลิป เกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีดนะครับ ก็เกียร์ ระบบเกียร์ เครื่องเกียร์ เครื่องยนต์เดียวกัน ไม่ว่าจะตัวเริ่มต้น ตัวรองท็อป หรือตัวท็อปนะฮะ แต่ราคาแตกต่างกันออกไปแน่นอนเป็นเรื่องปกติ การดีไซน์ต่างๆ อุปกรณ์ภายใน ออปชั่นต่างๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามา มันทำให้ตัวรถรุ่นท็อปเนี่ยก็มีราคาแพงขึ้นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต พาไปดูหน้าห้องเครื่องในขณะที่ผมเปิดแอร์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ยินเสียงเครื่องแล้วก็เสียงคอมแอร์ทำงานแบบเต็มเต็มกำลังนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันด้านหน้านะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ใครสนใจรีบติดต่อมาครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อหน้าห้องเครื่องครับ ไปฮะ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ครับตามที่ผมแจ้งไปเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวรองท็อปหรือตัวท็อปใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ครับ Duo วี วี ที ไอ ครับเครื่องยนต์สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้า ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นถึงตัวท็อปสุด สภาพห้องเครื่องครับแห้งสนิท นะฮะ mark สีโรงงานนะครับอยู่แบบนี้เลยเหลืองๆตามต่างๆนะคุณผู้ชมแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยคุณผู้ชมดูความสั่น ของเครื่องเสียงเครื่องยนต์นิ่งๆแบบนี้ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน แท้ๆคุณผู้ชมครับ รถปีสิบเก้าถือว่าใช้งานมาน้อยมากเนี่ย mark สีโรงงานชมพงชมพูติดให้เต็มไปหมดนะครับเดิมๆเลยคุณผู้ชมแล้วดูเบ้าโช้ค เบ้าโช้คสวยใสมากนะฮะตะเข็บเดิมไม่มีโดนแกะโดนแงะสติกเกอร์มอกนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆหัวน็อตแก้มต่างๆนะครับหัวน็อตแก้มหัวน็อตคานเดิมๆหมดเลย นะครับหัวน็อตฝากระโปรงคุณผู้ชมครับหัวน็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยขยับเลยนะ คุณผู้ชมดูเปื้อนแต่ฝุ่นอย่างเดียว เนี่ยคันนี้หัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับตาปั๊มโตโยต้า เดิมแท้นะครับฝากระโปรงหน้าเดิมแท้คานหน้าครับไล่มาครับหัวน็อตเดิมๆครับคานหน้าส่วนโค้งส่วนเว้ารูกลมๆไม่มีบดไม่มีบี้ อ่ะเดิมๆแบบนี้ไฟหน้าไทยโคอิโตะครับเดิมแท้โตโยต้านะครับของไทยโคอิโตะเลยคานเดิมๆไม่คดไม่งอไล่เรียงมาถึงฝั่งนี้นะฮะหัวน็อตคานเดิมๆอ่านี่หัวน็อตคานเดิมๆไฟหน้าไทยโคอิโตะ เดิมแท้นะครับอ่าอ่าอะไหล่ป้ายแดงเลยนะครับนี่หัวน็อต หัวน็อตแก้มหัวน็อตคานเม็ดอาร์คเบ้าโช้คทั้งหลายสวยๆใสๆนะครับอยากได้รถคุณภาพดีๆเกรด A ครับมาหาผมครับบิวเพชรยนต์นะครับเรื่อง Vios มือสองนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับคิดถึง Vios คิดถึงบิวเพชรยนต์นะครับซื้อกับใครก็ได้นะรุ่นอื่นนะครับแต่ซื้อ Vios ซื้อยาริสซื้อกับผมเท่านั้นนะสติกเกอร์มกอ่าขออภัยสติกเกอร์ไม่ยาปรับอากาศนะครับซีลด้านบนเดิมๆก็ฝาโตโยต้าจริงๆอ่ะฝาโตโยต้าเนี่ยบ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าฝาเดิมแท้นะครับถามถามว่าทำไมเราต้องจิกซีลให้ดูนะครับซีลเนี่ยบางทีฝาโตโยต้าก็จริงแต่เอ้ยรถมีตำหนิมาก็คือแบบอาจจะจิ้มมาทำซีลด้านหน้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องจิกให้ดูว่ารอยซีลมันรอยซีลเดิมนะรถไม่ได้มีการจิ้มอะไรมานะนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อการันตีได้นะครับแล้วรถทุกคันเนี่ยผมตรวจสภาพรถสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดอยู่แล้วนะจะขึ้นแพลตฟอร์มให้เลยว่ารถเราตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเป็นใบ cer ของตัวรถให้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อมานะครับ Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สามแส สามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะใครสนใจก็รีบติดต่อมานะครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวแล้วก็เบอร์ไลน์ส่วนตัวเลยนะที่ผมขึ้นไว้ให้หน้าคลิปนะครับเรียกว่าเป็นเบอร์โทรที่ใช้กับครอบครัวไลน์ที่ใช้กับครอบครัวเลยนะครับก็ยิงตรงผ่านผมได้โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านแอดมินไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์อะไรนะครับโทรหาผมติดผมเลยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจ Vios นะฮะมือสองทุกคนทุกท่านด้วยสำหรับวันนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ